สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะพอนหัวยางเนาะพี่น้องกะหลังจากที่ว่าอันเพิ่นมาเจาะสร้างบาดาลเนาะเฮาก็สิมาเตรียมอาหารไว้ให้เพิ่นกินเที่ยงแหละพี่น้องเพราะว่าเจาะมันก็บ่แล้วง่ายๆเนาะบ่ฮู้ว่าสิแล้วจักโมงเนาะพี่น้อง เฮาก็สิไปเตรียมอัน อาหารไว้เที่ยงไว้ย่อเพิ่นเวลาเพิ่นอัน พักเที่ยงแหละเนาะพี่น้องกะพ่อเพิ่นกะ คั่วไก่ซองโตเนาะเพราะว่าตัวเดียวมันน้อยโพดก็เลยคั่วไก่ซองโตต้มไว้ท่าเพิ่นข่อยก็สิไปหาอันจีหมกพริกตำแจ่วตำจุเตรียมอันกระโตกข้าวไว้เพิ่นก่อน นี่พี่น้องหม้อต้มไก่ของเฮาก็ได้ ข่อยก็สิจีหมกพริกเนาะ พริกขั่วบ่มีเนาะพี่น้องก็สิจ้ามค้างไฟเอาใหม่เนาะ ไปตำแจ่ว นี่เนาะ ก็สิ โอ้พี่น้อง มีอันนี้อีกพี่น้องเอ้ย มีใบซาเขียวใส่น้ำเนาะใบซาเขียวแห้งว้าวพี่น้อง มีทั้งเครื่องในแล้วก็อันนี้ไก่ซองโตเนาะพี่น้องไก่โตบ่ใหญ่พอได้เลยพ่อเพิ่นก็เลยคั่วซองโตเนาะ ให้พวกอันเพิ่นที่มาเจาะน้ำกินข้าวเที่ยงอะไรแล้วเฮาก็กินน้ำแหละเนาะ ค้างมักพริกก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาสิค้างเอาสิเนาะมันจังแหม ไปตำแล้วก็ ซอยใบผักบัวลงไปเนาะ ผักขนาดพี่น้องเอ้ย สำเด็กเขาก็นอนถ่าต้มไก่เลย แสดงว่ามื้อแรงนี่ได้กินน้ำต้มไก่แล้วนี่กับข้าวนี่เด้พี่น้อง ทางผู้ก็นอนชนห่มกับ อยู่ตารางเที่ยงเนาะ พอดีจังสิปิดฝาไว้เนาะพี่น้องนี่พริกก็เริ่มแหมแล้วเนาะเริ่มดำเขา ต้มมันเปื่อยๆเนาะพี่น้อง ก็ใส่เครื่องปรุงเบิดละตินี่ต้มนี่ พี่น้อง พวกที่เจาะสร้างก็ยังเจาะอยู่เนาะ อยู่เที่ยงใหม่พวกนี้เขาอยู่เที่ยงเก่า นี่พี่น้องซ้ำนี้เขาก็สิพอแล้วเนาะ หอมเลยพี่น้องเลย เขาก็สิปิดฝาหม้อต้มไก่ไว้ก่อนเนาะ ให้มันเปื่อยๆนี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คืออัน มักพริกที่เขา จี่สุกเลยเนาะ นี่สากกระเบืออันนี้ก็ตำกระเทียมใส่ต้มไก่เลย พี่น้องกินนี่เนาะ สิมาตำมักพริกต่ออีกพี่น้องเลย ในนี่ก็สิใส่แป้งนัวแล้วก็เกลือนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้คือผักที่เฮาซอยไว้ ผักหอมบัวซอยไว้ใส่แจ่วเลยเนาะ ตอนนี้เราก็ตำพริกแรกเนาะพี่น้อง เราก็ตักลงไปในถ้วยผักหอมเนี่ย เกลือแป้งนัวเขาก็ใส่บ่ได้หลายเนาะใส่น้อยหนึง แต่พอดีก็สิเอาปลาแดกเนาะพี่น้องเอาปลาแดกใส่ลงไป น้อยหนึ่งแล้วก็ถ้าน้ำต้มสุกก็ ต้มไก่สุกเนาะก็สิเอาน้ำต้มไก่ใส่ลงไปพี่น้อง ตอนนี้แจ่วเขาก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ถ้าแต่อันน้ำต้มไก่เนาะ ปลาแดกก็ใส่เลย ตอนผักหอมสิหลายกว่าตอนพริกอีกพี่น้องเลย ต้มไก่เขาก็เปื่อยเลยเนาะพี่น้องหอมหอมและนี่ก็สิใส่ใบมะขามบ่เบ็ดนี่ ใบมะขามหัวสีไคร้แล้วก็ทุบกระเทียมลงไปหัวข่าเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่ข้าวหมาลงไปน้ำหรือว่าข้าวสารที่เขาเสน้ำไว้หรือว่าข้าวสารละลาก็ได้เนาะเปื่อยเลยพี่น้องเครื่องปรุงก็พอแล้วสิปรุงขึ้นไปเทิงเที่ยงเนาะ ตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็เป็นคนตักต้มไก่เนาะพี่น้องหลังจากที่ว่า
ต้มไก่พี่น้องเอ้ย
เฮาอ่อนปรุงหม้อขึ้นมาเทิงเที่ยงเนาะ
ต้มไก่สู่ช่างเจาะน้ำบาดาลกิน
นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถ้วยแจ่ว เฮาก็กระโตกนี่เฮาสิยกไปให้เพิ่นกินก่อนเนาะแล้วเฮาจังมากินตำลังเนาะพี่น้อง
หิวข้าว
โอ้ยแมงวันก็สิเป็นลายพี่น้องเอ้ยอยู่เทียงนานี่ก็ได้
ไปกินอยู่พูดละดีแล้ว
อ้า หอมมาเลย
อยู่นี่แมงวันลาย
หอมอีหลีรอพี่น้อง ข่อยให้หิวข้าวอยู่เป็นตาแซ่บขนาดเนาะ
ไข่ไก่
โอ้พี่น้อง เที่ยงใหม่ผัดบ่ค่อยมีแมงวันพี่น้องเที่ยงเก่านี่แมงวันหลายหลายจักมันมาแต่ใส่
แมงวันลายแหละง่วงจัง ติดต่อรอลามกัน
แม่น ไก่ซองโตบักลายหนึ่งพี่น้องฮักสิตักเป็นซองถ้วยเนาะแล้วก็แจ่มพริกถ้วยหนึ่งเนี่ยพี่น้อง นี่จะตอนไก่เน้นๆเลยเนาะ โอ้คักอีหลีพี่น้องเอ้ยหอมขนาด นี่เนาะพี่น้องอันนี้คือเฮาสิเอาไปให้เพิ่นกินพวกที่เจาะน้ำเนาะ นี่เด้เฮาสิให้เพิ่นกินอยู่บ่อนเพิ่นเจาะน้ำอยู่เที่ยงใหม่เลยพี่น้อง
ใส่เกลือก่อนจังน้อย อยากจาง
มันยังเพิ่มเกลือทำลัง <laughs> อยากจางเอ้ยเพิ่นว่าเนาะยันเขาบ่นัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
จางเลย จักว่าเขากินเค็มบ่หรือว่าแนวใด
ว้าย หรือเฮากินเค็มบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ว่าแต่ละคนกินอะไรพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่ใส่ชาเขียวจ้าพี่น้อง
แซ่บขนาดนั้นเลยพี่น้องเอ้ยหอมหอมใส่เครื่องหอมๆหลายอย่างเลยนี่เนาะ ตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็ยกกระโตกข้าวเลยเนาะพี่น้องข่อยก็พายติบข้าวเนาะ ข่อยก็ถือติบข้าวใหญ่ไปพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็สิเป็นคนยกกระโตกผ้าข้าวไป ผู้เพิ่นก็หยุดแหละเนาะหยุดพักผ่อนอยู่ตารางเที่ยงผู้ เฮากะจักหน่อยจังสิกินให้เพิ่นกินแล้วกันเนาะพี่น้อง ต้มไก่ในหม้อกะเฮาก็จงไว้อยู่เนาะ เพิ่นกะมีสี่คนเนาะพี่น้อง เฮาก็ตักไปให้เพิ่นกินกับบักหลายเนาะ พ่อเพิ่นก็นั่งอยู่พู้นเนาะ ยินเสียงผ้าห้องหึ่งหึ่งไกลๆแต่บ่ฮู้ว่า สิตกหรือบ่มื้อนี้ยังบ่ได้มาฮอดเฮาเนาะ กว่าสิมาฮอดเฮาก็ยัน เฮิงเติบพู้นแหละพี่น้อง นี่เนาะ นี่เนาะเพิ่นก็สิกินอยู่หม้องนี้พี่น้อง
ไอ้หูกินข้าว
เออกำลังหิวมาเจ้าบัด
นี่พี่น้อง
ไอ้
ไปดิ่งน้ำแล้วลืมใช่ไหม
ต้มไก่กินกลางน้ำ
ติบข้าว
มากินน้ำกันไหม
เอากินกิน
เนาะ
นี่พี่น้อง
ก่อนจะ
นั่นก็สิเป็นกระติกน้ำกินเพิ่นเนาะ
ปล่อยไว้
เฮาก็ย่างมาเลยเนาะพี่น้องเพิ่นก็กินอยู่พุ่นเนาะ เฮาก็ย่างมากินอยู่เถียงเก่า งัวก็ เล่มหญ้า ดุย อุ้ยดุกดุยเอ้ย ดีดี ช่องแม่ลูก ตอนนี้เบาลาวเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นกินแล้วเนาะพี่น้อง
บาลีพี่น้องมาได้กินข้าวต้มไก่พี่น้อง
เฮาพอดียังสิเข้าไปกินตำลังเนาะ
อยู่เทียงนา
แซ่บขนาดนี้เบาลาวก็ไปโดดน้ำบ่
สบายดีมาแล้วพี่น้อง
เปียกเบิดบ่ <laughs> นั่งกินข้าวแบบเปียกพี่น้อง
ฮ้อน เปียกเสือเปียกเบิดฮ้อนลงน้ำ
ขั้นท้ายสุด ลงน้ำเนาะลงไปพ่นน้ำ
ส่งมันเปียกนั่งมันนะ
แม่เพิ่นบ่กินเนาะพี่น้องพ่อข้อยกับเพิ่นยังนั่งอยู่บ่อนนั้นพวกอันเจาะบาดาลก็เจ้ากินข้าวแหละเจ้าน้อยเพิ่นจักสิมากินน้ำลังเนาะ ซุมเฮาก็หิวก่อนแล้วก็เลยกินก่อนพี่น้องเอ้ย นี่
ก็หูใหญ่แล้วเผื่อจะควันเรื่อง
หอมคักขนาด เจาะลงจักเม็ดละซะจักเม็ดละซะทั้งหมด
เมื่อไหร่เจ้าจ้อได้แต่30กว่าเมตร
สูงสุดเท่านั้น
สูงสุดที่จะทนนะ
อันนี้
ต้องใช้เล็กเบิร์ด
ได้ครึ่งทางแล้วบ่ยันเล็กบ่ได้ลายต่อเนาะ
หูน้อยให้เจาะแล้วแล้ว
แล้วนะ เหลือแต่ขวด
เรือจะควรเอาหมักเทียมใหญ่ควรลง
เจาะสร้างหูใหญ่เนาะพี่น้องราคา 9,000 บาท เพราะว่าเพิ่นสิใส่แผงโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้อง ที่คร้านสูบน้ำมันหนักมันเมื่อยเนาะสองถังน้อยๆก็ยังเมื่อย
ว่ามื้อละ 9,000 จะว่าสิขึ้นไปแล้ว
แต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วบ่จักบ่ปานนี้
บ่ขึ้นหนองเนาะ ว่ามื้อละ 10,000
<laughs> ว่าติว่า 9,000 มาสิเอา 10,000 ย่อ
มื้อน่ะเขาว่า10,000
และลดให้ 9,000 ได้ใช้สะอันหัวหน้าเหรอบ่ได้มาบ่
บ่ได้มา
โอ้
ขอเอาไปมา
ลูกชายมา
ลูกซ้ายเหรอวะ
ลูกชายกับคนงานบ่
จะได้ลูกชาย เรียกว่าไง เว้าเสียงแหบๆเด้อ
เพิ่นเว้า10,000แล้วเพิ่นก็ลดให้1,000เนาะพี่น้องแต่ก็ เว้าตั้งแต่มื้อนั้นเนาะมื้อนี้จักเลยก็น่าสิคือเราเว้าหั้นแหละแล้วก็ฮู้อยู่
เป็นเดือนนะได้บอกกันแล้ว
แต่โทรใหม่ๆนี่บ่ได้เว้าเรื่องราคานี่ว่าแต่ว่าเจาะหูใหญ่บ่
เนี่ยคือเก่าเหรอคือเก่าอ่ะ
หั้นเด้เราเว้าคือเก่าแล้วก็น่าสิคือเก่าหั้นแหละซะ บ่าวจอนเพิ่นก็บ่ได้กินต้มไก่พี่น้องมื้อนี้บ่าวมักต้มไก่เพิ่นเมื่อบ้านเนาะ สาวแพนกับน้องแพรวกะ อยู่เฮือนคือเก่าน้องแพรวเข้าโรงเรียนเนาะ ส่วนสาวแพนก็เผาเฮือนตามเคยพี่น้อง
วันยัง
วันพฤหัสมื้อนี้
เออ ลืม
เพิ่นก็ไปโรงเรียนปกติก็ปิดแล้วเทอมแต่ช่วงวังหันเขาพักเนาะพี่น้องเขาโจะการเรียนไว้แล้วก็ เฮาก็เปิดวังบ่เฮิงนี่ก็เลยยังบ่ได้ปิดโรงเรียนยังบ่ได้ปิดเทอมเนาะ จักสิปิดเดือนใดแล้วปีนี้เนาะ คือสิแซ่บขนาดต้มไก่มื้อนี้ มีทั้งกระเทียมหัวข่าหัวสิไค
น้ำนะหัน แล้วหวกตายบ่ละพ้นตกมันใส่มีล่ะ
ใส่ส้มใบมะขาม แล้วก็ข้าวสารลงไปหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง
เต็มอยู่
น้ำเนี่ยละหวกใส่ มันตายเบิดว่าหั่น เสียดายแต่ละหวกเนาะ ละหวกแห้งตายเบิดเพราะว่าน้ำพ้นตกมาใส่พี่น้อง สองหยกแหละนี่หยกที่ 3ละมีอยู่บ่ไข่ใหม่บ่พี่
กินอยู่ กินอยู่ไก่ แค่เจ็บหัวเข่าอันนี้เจ็บเมื่อบ้านวานอย่าง
แม่เพิ่นเจ็บหัวเข่าเนาะพี่น้องเพิ่นเลยบ่กินพวกไก่พวกเป็ดเนาะ กินบ่ได้พี่น้องต้องคาลัมเนาะเขาบ่คาลัมนี่ก็ ปวดแห้งจนย่างบ่ได้คาลัมก็คือแบบว่าอยากก็ต้องอดเอาหั่นแหละเนาะ ว่างหั่นก็รอบสะบิดก็บกเนาะละหวกแล้วก็ตกมาใส่ตกมาใส่แล้วก็
มันอย่างบ่ได้
ละหวกตายมันตกมาใส่แล้วก็มันไข่ใหม่แล้วก็ออกลูกใหม่แล้วก็
นี่พี่น้องเหรอดำไหนผ้าดำภายในเดือนเนี่ย
แห้งอีกเลย จนนั้นมันแรงบ่
เดือนหนาวมาเนี่ยมันจะทิ้งช่วง คนสิบตก
โอ้
ทั้งเติบผู้
ได้
แม่นความแล้วปีนี้8 2หนได้ปีนี้
คนที่เรามาดำช่วงไหนแล้ว
คำดำช่วงนี้ค่ะพอดีแต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ว่างเนาะ ดำตัวมันมีน้ำก่อนก็ได้ค่ะในแถวนะ
บ่แม่นบ่ว่างกะบ่แม่น เพื่อสิฮอดวันพฤหัสอีก
แม่นนะคะ เพื่อสิฮอดวันพฤหัสหน้าเนาะ
ยัง 8มื้อพู้น
ต้องหามือดีมืองามอีกเนาะพี่น้องพฤหัสนี่มันก็บ่ทันแหละมื้อนี้เนาะบ่ทันมื้อนี้
เออ
ต้องรอวันพฤหัสเนาะพี่น้อง
ยังไม่สิ้นเดือนเราก็เพ่งหนึ่ง
ทันอยู่แล้วว่าซะบ่จะค่ำอันนี้แฮมค่ำหนึ่งเนาะ
วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์
เอาเรื่องดำนาอยู่เนาะพี่น้อง
วันอาทิตย์ก็บ่ได้อีก
วันอาทิตย์ก็บ่ได้
วันเสาร์ก็บ่ได้อีก
มันจันทร์ด้วย
วันเสาร์ก็บ่ได้ วันอื่นได้ซะบ่ได้บ่
ได้แล้ววันจันทร์
ฮะ
ปู่ว่า วันเผาผีบ่ได้ ให้เฒ่าก็อยู่วัน
โอ้เพิ่นว่าอันมื้อเผาพ่อเผาแม่
ถิดเนาะ อืม
เผาแม่เฒ่าวันอาทิตย์เนาะ
อืม
แล้วก็เราเพิ่นว่าบ่อยากให้ดำนามื้อเผาพ่อเผาแม่ถ้าคนอื่นน่ะก็บ่เป็นหยัง
พ่อปู่ก็
วันเสาร์นะ
วันเสาร์
เออ
ปู่ว่า
พ่อของพ่อข่อยหรือว่าปู่ของข่อยก็เผาวันเสาร์ ยายของข่อยก็เผาวันอาทิตย์แต่เพิ่นก็ถือกันว่าวันเผาพ่อเผาแม่นี่ ห้ามดำนาเนาะ ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเพิ่นก็ถือกันมาตั้งแต่สิใดเนาะ
มันฮ้อนมันแห้ง เฮ็ดบ่ขึ้นกันแหล้ว
เพิ่นก็เลยต้องรอวันพฤหัสเพราะแต่ละปีก็ต้องดำวันพฤหัสสำหรับคลิปนี้สาวพรก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มันก็เลย อืม
Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้สาวพรในเด้อพี่น้องข่อยก็ขอตัวลาไปกินข้าวก่อนเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดีสวัสดีพี่น้อง